ในหมู่บ้านเล็กๆ หญิงวัยกลางคนชื่อแม่ดาว อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ กับลูกๆ ทั้งสองคนโตชื่อเบน ลูกสาวคนแรกของแม่ดาว เธอเป็นผู้ที่ขยันและกตัญญูที่สุด ไม่เคยทำให้แม่เสียใจ ลูกคนกลางชื่อบิล เป็นลูกชายซึ่งเกิดมาในช่วงที่ครอบครัวกำลังสั่นคลอน พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เขายังอายุเพียง6 ขวบ ส่วนคนเล็กชื่อเบียร์ ลูกสาวที่เปี่ยมด้วยความสดใสแต่รักอิสระ มักทำในสิ่งต่างๆ ตามใจตนเองมากกว่าจะนึกถึงแม่ เบล ลูกสาวคนโตใช้ชีวิตเรียบง่าย ตั้งใจทำงานเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระแม่ เป็นคนที่แม่ดาวอุ่นใจเสมอ แต่บิล ลูกชายคนกลางที่ต้องพลัดพรากจากแม่ในวัยเด็กนั้น เก็บความรู้สึกโหยหาความอบอุ่นจากครอบครัวไว้ในใจ วันหนึ่งเมื่อโตขึ้น เขาตัดสินใจเขียนข้อความลงในเพจเพจหนึ่งเพื่อตามหาแม่ หวังเพียงจะได้เจอกับแม่อีกสักครั้ง เวลาไม่นานนัก แม่ดาวก็บังเอิญเห็นข้อความนั้น ความทรงจำที่เคยเจ็บปวดหวนกลับมาอีกครั้ง แม่ดาวได้ติดต่อกับบิวอีกครั้ง ทั้งสองคนพูดคุยผ่านทางข้อความบรรเทาความคิดถึงที่เก็บสะสมมานาน แม้ว่าแม่และลูกชายจะไม่ได้เจอกัน แต่ก็เหมือนหัวใจของแม่ได้กลับคืนมาอีกส่วนหนึ่ง ในขณะที่ลูกชายพยายามหาความสงบใจ ลูกสาวคนเล็กอย่างเบียร์เลือกที่จะเดินทางชีวิตอีกแบบหนึ่ง เธอไปทำงานที่บาร์ญี่ปุ่น พบเจอเพื่อนใหม่ที่ชวนกันเที่ยวเตร่ ใช้ชีวิตอิสระโดยไม่คำนึงถึงอนาคต กระทั่งวันหนึ่ง เมื่อเบียร์กลับมาบ้าน เธอกลับมาพร้อมกับการตั้งครรภ์ เธอนำลูกที่เกิดมาให้แม่ดาวเลี้ยง โดยที่พ่อของเด็กนั้นได้เลิกลากับแม่ของเด็กแล้ว แม่ดาวจึงต้องทิ้งงานเย็บผ้าและงานทำขนมขาย เพื่อมาเลี้ยงดูหลานน้อยที่ไม่รู้ความอะไร บ้านหลังเล็กๆ ที่เคยสงบสุข กลับกลายเป็นสถานที่แห่งความวุ่นวาย เมื่อเบียร์ได้พาผัวใหม่เข้ามาอยู่ในบ้าน และเพื่อนฝูงมากมายที่เข้ามาใช้ชีวิตปาร์ตี้เสียงดัง สร้างความหนักใจให้แม่ดาวอย่างที่สุด แม่ดาวต้องเผชิญกับความสับสนและความกดดันในทุกๆวัน จนในที่สุดเธอทนไม่ไหว แม่ดาวหันมาทบทวนชีวิตของตนเอง ตั้งคำถามว่าตนเองทำผิดอะไรหรือไม่ที่ทำให้ลูกไม่เห็นค่าความสงบของบ้าน แม่ดาวจึงตัดสินใจเก็บข้าวของเล็กน้อย เดินออกจากบ้านหลังนี้ไปในเช้าตรู่โดยไม่บอกลาใคร ปิดเบอร์ เปลี่ยนทุกการติดต่อเหมือนเป็นการจากลาที่ไม่มีวันหวนกลับ หลังจากนั้นเรื่องราวของแม่ดาวจะกลายเป็นตำนานที่เล่าขานในหมู่บ้าน ลูกสาวอย่างเบียร์เริ่มตระหนักว่าบ้านหลังนั้นที่พวกเขาเคยอยู่ได้สูญเสียความอบอุ่นไปเพราะการเห็นแก่ตัวของเขา นิยายเรื่องนี้ที่แม่ดาวสร้างไว้เพื่อเตือนใจนี้อาจเป็นเพียงตัวหนังสือ แต่กลับทิ้งแง่คิดไว้ว่า หากครอบครัวไม่เห็นค่ากัน การอยู่ร่วมกันก็ไม่มีความหมาย สุดท้ายบ้านที่เคยอบอุ่นเป็นที่พึ่งพิงก็กลายเป็นเพียงบ้านที่ว่างเปล่าและเงียบเหงาไปตลอดกาล ข้อคิดเตือนใจจากนิยาย บ้านที่หายไป 1. บ้านและครอบครัวคือที่ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรัก การทำร้ายจิตใจคนในครอบครัวเหมือนการทำลายความสงบสุขของบ้าน เมื่อครอบครัวไม่ให้ความสำคัญต่อกัน บ้านก็อาจไม่เหลือความหมายอีกต่อไป 2. การเห็นคุณค่าของผู้ที่ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเรามาคือพื้นฐานของความกตัญญู การมองข้ามหรือไม่ให้ความสำคัญแก่ผู้มีพระคุณอาจทำให้เราเสียใจในภายหลัง 3. การใช้ชีวิตอย่างไร้ความรับผิดชอบ ส่งผลกระทบไม่ใช่เพียงต่อตัวเอง แต่ยังส่งผลต่อคนรอบข้างอีกด้วย เมื่อทำผิดพลาด เราควรยอมรับและรับผิดชอบ ไม่ใช่ผลักภาระให้กับคนอื่น 4. การเคารพพื้นที่ส่วนตัวและความสงบสุขของผู้อื่น บ้านเป็นสถานที่ที่ควรสงบและให้ความรู้สึกปลอดภัย หากบ้านขาดความสงบ คนในบ้านก็ไม่สามารถหาความสุขได้ การเคารพพื้นที่ส่วนตัวของผู้อื่นในครอบครัวจึงเป็นสิ่งสำคัญ 5. บางครั้งเราจะไม่เห็นคุณค่าของบางสิ่งจนกระทั่งมันหายไป เมื่อแม่เลือกจากไปเพราะความกดดันในครอบครัว ลูกๆ ก็ได้เรียนรู้ว่าการสูญเสียครั้งนี้ไม่มีทางหวนคืนมา บางครั้งบทเรียนที่ดีที่สุดมาจากการสูญเสียสิ่งที่รัก